ครับสวัสดีถวายสวัสดีไหม
ครับผม
ครับผมอืม
อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อดับเซียนระยองครับ
ครับผมอืม
ครับครับครับสวัสดีครับผม
อืม
ครับอืมอ่ะ
อ่าเป็นไงเนาะพ่อ
วันนี้ได้เลิกย่ำดีสนอฟ้าใสสว่างดีแท้สนอ
โอ้ อืม
อืม
โอ้ อากาศดี
อากาศดีอากาศดี
อืม
เป็นจังไดพ่ออยู่ทางฝุ่นฮ้อนหรือเย็น
โอ้ย มันบ่เย็นมันบ่ร้อนล่ะ
อยู่ทางอยู่ทางฝุ่นนี่มีแต่ฮ้อนส่วนหลายเนาะ
มันใกล้ทะเลธรรมดา
อืม
โอ้
อยู่ใกล้ทะเลนี่อากาศนี่ที่อยากฮ้อนนั่นแหล้ว
อืม
อืมบ้านเฮานี่ใส่เสื้อกันหนาวเด้พอ
อืม
บ้านทางเขตระยองมันบ่หนาวจักเที่ยเด้
เออ ใส่เสื้อกันหนาวบ่หยังได้แดดมันแห้งมันสิผิวไหม้
อืม อืม
อืม
อืม
แดดคักแดดแห้งเด้อืม
อ่าครับ
นั่งรับเงินจ้าๆซะดอก
โอ้กำลังกำลังนับเงินเป๊ะๆอยู่บ่พ่อ
แม่น
เออสิไปโยนใส่คักเตี่ย
แม่นตัว
อ่า ครับผมเนาะมาตามพ่อดับเซียน
อืม
หัวตาไปเอาอันหัวตาไปขึ้นนั่นลอตเตอรี่สมัยนั้นนะสมัยมันถือกันตะกี้อะ
ระยองครับ
โอ
ก่อนสิสอง้
โอ้เอาไว้เพิ่งไปขึ้นดีพ่อ
เออ
ปาดตัวอืมเห็นว่าใส่บ่วัดหลายจนลืมไปขึ้นลอตเตอรี่ผมตัวนี้
อืมลอตเตอรี่
อืม
มันก็เขาให้หลายปีอยู่เด้ว่า
ก็หลายปีอยู่นั่นแหล้วครับ
แต่ เออ
อืมเฮาก็ค้างไว้ก็ได้เฮาเงินเบิดใช้เนาะ
อ่า
เอาไว้ตู้เซฟไว้ว่าไว้ขึ้นไว้กันหน้าบ่
โอ
เออ้ เอาเอาเวลาว่างๆไปขึ้นลอตเตอรี่ติ
ครับผม
อืม
อืม
ฝันฝันบ่พ่อบัดนี้
บ่ฝันบ่หยังเลขสั่งล็อกอย่างเดียวเลย
โอ้เป็นเลขสั่งล็อืก
อ ม
เลขอืมชุดชุดนี้เลขสั่งล็อกเด้อครับ
แม่น
FC ครับผม
อืม
สั่งล็อกพี่น้อง
อืม
แล้วก็มันสิเป็นแนวแนวทางเลขล่างเด้อพี่น้อง
โอ้
อืม
จะมาล่าง เยอะ
แม่นส่วนมาก
อืม
มันเป็นเลขสั่งล็อก
ครับผม
มันก็เว้าแล้วก็มันคือล็อกได้ล็อกดีแท้ซะดอก
อืม
อืม
เอาเอาเอามันมาเบิ่งดูซั่นน่ะ
อืม
อ่า
มันก็บ่หลายหางพี่น้องบ่หลายหางหรอกเลยคุณพ่อ
ครับผม
มันก็แต่แน่นแก่นๆก็สุดนี้คือ มันมีมีอยู่ตัวเด็ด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 เค็งๆอะมันมีอยู่
อืม
สองหางแล้วก็แล้วก็กันหางหนึ่งพี่น้อง
โอ
อื้
ครับผมอืมชุดสั่งล็อกโดยเฉพาะ
ม ได้
อืม
แม่นเลขบ่น่าออกมันก็ออกพี่น้อง
อืม
บอกง่ายๆเลขรถไฟครอบเลยพี่น้อง
อืม
อ่ะ
บอกตรงๆเลย
โอ้มันไปเขาก็พันพอดีดีพ่อ
อืม
มันไปเข้ากับหันพอดี
บังเอิญ
อืม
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 แม่นเบิดทั้งบุญทั้งลางอยู่นำกันเบิดกองกันดูจูมพูนอยู่มันออกเขาออกเอาจังว่า
อืม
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 โอ้เมาแตะมองแต่เรียกอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ก็ไปมากัน
อ่า อ่า
ลืมข้าวตัว
เออ
โอ้ อืม
มันออกแล้วจังว่าคือพ่อน้ำปนแม่พี่น้องไอ้บัด
เออ
อืม
เอา
อืมครับ
แต่เรื่องมายามดีมันก็สิมีคือเก่านั่นแหละพี่น้อง
แม่นครับอืม
ครับผม
สิไปทางใดอะเนี่ย
อืม
ตั้งไว้พี่น้องตั้งเลขสามไว้รถ
โอ้ขันแรกตั้งสามไว้ก่อนบ่พ่อ
แม่น
อืม
อืม
อ่า FC ตั้งไว้นะครับเด้อเตรียมสมุดปากกาดินสอตั้งเลขสามไว้เดี๋ยวคุณพ่อสิบอกวิธีครับ
อ่า
บ่แพงอ่า
อ่า
ปล่อยให้รวดอืมครับ
ก็ไงยังให้บ่แหละ
อืม
แบ่งปัน แบ่งปันเนาะ
คือก็ดีใจนำ
ครับผมอืมื
อ ม
ส่วนคุณพ่อนี่รวยย้อนซื้อเลยเหรอพี่น้อง
โอ
โอ้้โอ้เตะ
บ่เห็นจนได้ล่ะ
อืม
เออคือว่าเต็มปากเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มีเงินย้อนน่ะเสียงโศกเสียงหมานนี่ละ
เอาเว้าอีหลีแหละ
อืม
เฮ็ดหยังเฮ็ดมันเฮ็ดให้มันถึงโลดพี่น้อง
ครับผม
อย่าเฮ็ดเล่นๆ
อืม
อันนี้มันถึงปุ๊บเนี่ยสามารถมึนหูมึนตาเมาเพียเดียวเท่านั้นน่ะ
อืม
อืม
อ่า
หลังจากนั้นมัน
โอ้
หนทางรวยมันก็ไปมานำคนโลด
เออ เมื่อตาขึ้นได้เห็นง่องเห็นเงินกองจงกุนจุนเอ่อเก่งเพ่งเนี่ยบอกว่า
แม่น
อืม
แต่ว่างานก็ว่าสิลงหกบนเมืองจังไดก็ล็อกคักๆหกก็หมู่หัวก็โทรจ้ำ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 มาก็
อืม
หยุดจังหวัดแนวหยังล่ะคุณพ่อว่า
อ่า
อื ม
ก็เลยหยุดเพิ่นซะเนาะก็ถ้าแปดล้านไปก็ไปน้ำร่วมน้ำบนไปเลยล่ะ
อืม ครับอืม
อ่า
นั่นล่ะก็คนมันสิมี คนมันสิบ่จนพี่น้อง
อืม
ยังกลับมาได้อยู่
อืม
หกล้านเด้อบาทพี่น้องเอ้ย
โอ
ห้กล้านตัวก็วิ่งวิ่งวิ่งศูนย์บนไปสองล้านเนาะ
โอ
อ่า
้
โอ้อ่า
นั่นล่ะครับมันสิมีมันก็มีคือเก่าล่ะพี่น้องมันบ่ได้
อืม
นี่เด้
โอ้อืมอันหกล้าน
สิลงสิลงสิส่งลงศูนย์ล่างห้าล้านเอาไปมาก็เลยขยับ ขยับบนสองล้านขยับล่างสามล้านนั่นล่ะพี่น้อง
โอ
อ่า
้
มันเลยมันเลยเกิดได้เงินพี่น้อง
อ่า
อืม คนสิได้นี่บ่ยากเนาะพ่อเนาะ
เอิ้นสิได้บ่ยากก็สั่น
อืม
ก็กับหมายังมานั่งอยู่เหงาทุเรียนนับตั้งเงินชั่ว
อืม โอ้ อืม
ๆอีหลีแหละเนาะ
อืม
นั่งอยู่เหงาทุเรียนเตี้ย
แม่น
อืม
นับเงินอยู่พ่อปานนั้นเตี้ย
นับเงินอยู่นั่นแหละ
โอ้
ถึงยาเกิดบ่ได้บ่แล้วมันย้านหลาย
โอ
เออ
้ อืม นั่งนับเงินอยู่
เออ
ต้นบักทุเรียนครับอยู่ที่ครับผม
เออ
อืม
เงินทับหญ้าตายหมด
เดี๋ยวพี่น้องงวดนี้ล่ะพี่น้องสิรวย
เออ เออ
อ่า
ไปถืออาจารย์ใดไปส้นอาจารย์ใดดังๆเมียนมาโลดพี่น้อง
อ่า อืม
อืม ครับผม
เว้ากับพี่น้องพี่น้องอะก่อนสิมานั่งเว้ากับซ่อง
อืม
เอาไว้ซ่องหมาเองซ่องเยี่ยมหนึ่งโอกาพี่น้อง
อืม
ครับผม
เอ้ย
ครับผม
อยากให้มีโชคมีใช่มีเงินมีทองสู่ผู้สู่คนล่ะพี่น้องเขามาเขามาหน่อยก็ถึกหน่อย เ
อ
เออ
ขามาหลายก็ถึกหลายพี่น้อง
ืม อืม
มันไปเป็นแนวทางพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อันนี้คือแนวทางนี่คือเป็นแนวทางอ่าเลขสั่งล็อกแล้วก็
อืม
คือว่าง่ายๆ ให้จับตาเลขสามพี่น้อง
เออ
อืม
ว่าขันว่าเลขวิ่งกับแม่นให้เรียกเอารถพี่น้อง ให้เรียกเอาเลย
ครับ
ภายในเลขชุดนี้ผมมาพระควรนะเนาะ
ครับผม
ครับผม
ไอ้สี่สามเด้อพี่น้อง
อืม
อืม สี่สาม
สี่สามศูนย์สามพี่น้อง
ศูนย์สาม
กันหางหนึ่งพี่น้อง
กัน
กันสี่สองนะพี่น้อง
อืม
สี่สอง
นี่คือเฉพาะเลขล่างนะพี่น้อง
อืม
โอ้
ไม่เกี่ยวกับบน
ครับ
อืม
อืม ชุดนี้ล่างเนาะพ่อเนาะ
แมนพอเป็นเลขกะรัฐบาลเพิ่นบ่มีเงินพี่น้องเพิ่นไปให้พี่น้อง สังเกตเอาดีๆพี่น้อง สามสิบสองคนเด็กนักเรียน
อ
ก็ออืกให้พี่น้อง
ม อืม
ทะเบียนรถมันก็สามมันศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สามสี่สามสองพี่น้อง
อ๋อ
เป็นรถบัสคันนั้นน่ะ
อืม
คุณพ่อดาบเสี้ยนย่องเลยบอก มันต้องมา ไม่บนก็ล่าง
อ่า
เด็กสุดนี่
ครับ
งวดนี่สี่สองมาอยู่บนมันก็ต้องไปชนครับ เลขสูตรลักลอยคุณของ
สี่สาม
อืม
คุณพ่อ
ศูนย์สาม
แน่นอนเลยพี่น้อง
สี่สองกัน
ส่วนกันสี่สองนั่นกันเพิ่นไม่ซื้อดอกพี่น้อง เพราะว่ามันออกอ่าสามสองเดียวงั้นน่ะ
เออ
เออเอาเอาเลขสี่ไปไปใส่เลขสองกันไปซื้อเลยพี่น้อง แต่ว่า
โอ้เห็นว่าตัวเน้นๆนี่สี่สามกับศูนย์สามเนี่ยบ่พ่อ
แมน
อืม
อืม
มันมีแค่สองหางแค่นี้เหรอติ
มีเออมีแค่สองหางนั่นล่ะเพราะว่ามันมันอยู่หัวคอ
อืม
มันอยู่หัวคอรถคันนั้นน่ะ
ครับ
อืม
อืม
บ่ทันได้บอกนะพี่น้องศูนย์สามเนี่ย
ครับ
อืม
มันอันคาสามยูพี่น้องเอ้ยสามยูมันก็สิเรียนในสี่สามสามศูนย์นี่แหละ มันบ่ไปใส่มาใส่ดอกเพราะว่ามันมันสิสั่งล็อกตัวนี้
ครับ อืม
ครับ มามันมันมีมันศูนย์ศูนย์ก็ออกแล้วพี่น้อง เออสี่อ่าไอ้สามสี่ก็ออกแล้วสี่สี่ก็ออกแล้ว
เออ
มันเหลือแต่ในมุมมองคุณพ่อมันเหลือสี่สองกับ กับสี่สามพี่น้อง
อืม
เด็กที่บงนั่น
ครับผม อืม
นี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้อง
ครับผม
ไอ้จับตาดีๆเลยสุดนี่
อืมเลขชุดนี้มาพ่อ
อืม
มัน
อืม
เพราะมันยังก็เกิดขึ้นได้เหมือนเลยพี่น้องว่ามันมันหวย
อืม
เรื่องสร้างก็กินน้ำสร้างกันละ
ครับ
อืม
เรื่องหยังก็กินน้ำมันนั่นแหละพี่น้องเขาเขาเจ้าคุณเขาเจ้าเฮ็ดเลขเฮ็ดหยังก็ได้
อืม
ตัวสั่นเขาเจ้าสิสารเงินเดือนเขาเจ้าก็สิหมดได้แต่ถ้าสารเงินเดือนมันก็บ่ได้มีมีหยังว่าพี่น้อง
อืม
อืม ครับผม
ก็บ่ต้องเฮ็ดเป็นล่ะคน
อืม อืม
คำว่าคนบ่ส่ำใดส่ำหนึ่งพี่น้อง
เอาก็สรุปก็มีสี่สามศูนย์สามนะพ่อเนาะ
แม่น
อ่า อันนี้เน้นเฉพาะล่างกันบนบ่
ครับพิจารณาเอาแล้ว ส่วนมากคุณพ่อบ่อยากให้บ่ต้องไปขึ้นบนนำนะเอาล่าง
เออ
อ่า
ข้างล่างโลด
โอ
เอาเข่งเข่งๆรถเตี้ย
้ อืม
แม่น
อืม
บ่ต้อง ไปนี่ บนพุ่น
อ่า เอา
คุณคุณพ่อบอกอะให้ไปติดตาม
อืม
ชิปก่อนน่ะ
ครับ
อ่า เอาอันนี้ชุดนี้เฉพาะล่างเด้อพี่น้องเด้ออ่า
เน้นล่าง
อ่า เน้นล่าง
ครับ
นะพี่น้องเนาะอ่าของพ่อดาบเซียนระยอง
สองหางล่ะสองหางแน่นๆล่ะพี่น้อง
ครับผมอืม
โอมเฮงๆปังปัง
แน่นๆแก่นๆเลย
อ่าแน่นแน่นแก้นแก้นพี่น้อง
สี่สามศูนย์สามพี่น้อง
อืม
อ่าเฮงเด้อ FC ครับผมอืม
เฮงเฮงปังปัง
มันออก.